สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Family Tree Kidsai ไทยแลนด์ เปิดเวทีสู่เส้นทางฝันสัมผัสประสบการณ์จริง เพื่อค้นหาสุดยอดเยาวชนแห่งปี สิบสาม คนค่ะ และในวันนี้นะคะ พี่บอก็มีเรื่องราวของนักแสดงสาวมากความสามารถ พี่หวานหวานอรุณนภา จะมาพร้อมกับกิจกรรมดีๆมาฝากน้องๆ กิจกรรมที่ว่านี้คืออะไรไปชมกันเลยค่ะ
ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นแบบโชคชะตาหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้ก็คือหวานชอบเล่นกีฬาตั้งแต่เด็กแล้วทั้งขี่ม้าเจ็ตสกีบาสเกตบอลเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ผ่านมาเยอะทีนี้พอหลังจากที่เราเข้าสู่ เข้าสู่ชีวิตมหาวิทยาลัยมันก็เริ่มกลายเป็นแต่ฟิตเนสเพราะเราอยู่ในเมืองไม่ค่อยได้ออกไปทำอะไรเท่าไหร่มีช่วงหนึ่งที่มีอาการเจ็บเข่าเพราะหวานวิ่งบวกกับ เต้นแบบเต้นแจ๊สเต้นฮิปฮอปแล้วบางครั้งมันลงน้ำหนักผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะขาดการวอร์มมันเลยทำให้ช่วงหนึ่งเจ็บเข่าคือแบบเจ็บหนักมากเดินไม่ได้สามวันอะไรเงี้ยค่ะเคยทำอะไรได้แบบกระฉับกระเฉงแล้วพอมันทำไม่ได้มันก็เครียด ก็ได้รับคำแนะนำนะคะเป็นพี่ที่สนิทกันเขาก็แบบแนะนำว่ายน้ำกับจักรยานที่ว่ายน้ำเนี่ยโอเค get แต่จักรยานมันจะแบบ เราก็ไปนึกถึงจักรยานกิ้งกิ้งแบบ Hello Kitty อะไรเงี้ยแล้วแบบแล้วแบบแล้วมันจะยังไงเขาบอกไม่ใช่มันคือจักรยานแบบเสือหมอบเสือภูเขาอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นนี่แบบห่างไกลกันมากรู้สึกมันคืออะไรเป็น question mark อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็พอลองเราก็ติดใจเลยเพราะว่าได้ไปในที่ที่สวยๆปั่นได้ประมาณปีครึ่งละค่ะมันกลายเป็นไลฟ์สไตล์มันกลายเป็นสังคมอะหวานว่าที่จริงก็ไม่ใช่แค่เฉพาะวัยรุ่นบางคนเพิ่งเริ่มบางคนอายุสี่สิบ ห้าสิบเพิ่งเริ่มปั่นจักรยานวันเจอคนนึงเป็นคุณตาอายุ เกือบเจ็ดสิบแล้วอะคือผมงอกใส่แว่นแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาเคยเดินไม่ได้เพราะกล้ามเนื้อเขาอ่อนแรงแต่เขาเริ่มจากปั่นจักรยานแบบที่บ้านจนปัจจุบันเขาปั่นได้เขาเดินได้คือมันแบบ ว้าวไม่น่าเชื่อมันมันให้อะไรเยอะจริงๆกับกีฬาชนิดนี้จักรยาน สำหรับน้องๆเยาวชนเด็กๆนะคะที่ดูอยู่ว่าเอ๊ะฉันจะชอบกีฬาอะไรดีที่จริงกีฬาทุกอย่างดีหมดแต่ว่าการปั่นจักรยานเนี้ยตอนนี้เขากำลังฮิตกันใช่ไหมก็ให้มาลองก่อนว่ารู้สึกยังไงกับเขามาลองมาปั่นแล้วพอปั่นแล้วก็ควรศึกษาให้ถูกต้องเช่นเวลาออกถนนใหญ่สัญญาณมือหลักๆคือเรื่องความปลอดภัยอ่ะเรื่องชวนให้มาปั่นเนี่ยบางครั้งหวานว่ามันอยู่ที่ใจเหมือนกันว่าแบบรักไหมชอบไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าชอบแล้วก็ยังไงก็รักษาตัวเองให้ปลอดภัยด้วยนะคะในการปั่น ค่ะ Kidsai ไทยแลนด์
โอ้โห ทั้งสวยเก่งและสุขภาพดีแบบนี้สมแล้วนะคะที่พี่หวานหวานมาเป็นไอดอล Kidsai ให้กับน้องๆค่ะและตอนนี้ได้เวลาของคลิป Kidsai กันแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมินอายุ สิบสาม ปี วันนี้ก็จะมาร้องเพลงชั่วโมงที่สวยงามนะคะ ให้เธอคิดตรงกันกับฉันก็พอ จะไม่ขออะไร ให้มันมากเกินไป ให้เธอคิดถึงกันแค่นั้นก็พอ และจะไม่ขออะไรไปกว่านี้
ช่อง สาม Family ช่อง สิบสาม ค้นหาสุดยอดเยาวชนแห่งปี สิบสาม คน สู่เส้นทางฝันสัมผัสประสบการณ์จริง เปิดเวทีรับสมัครเยาวชนไทยทั่วประเทศ อายุระหว่าง สิบสามถึงสิบแปด ปี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า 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 เก้า หลังจากที่เวที Kidsai เปิดโอกาสให้น้องๆทางภาคกลางและภาคเหนือนะคะ ครั้งต่อไปค่ะจะเป็นโอกาสของน้องๆทางภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้าง เตรียมตัวกันให้พร้อมนะคะ เพื่อที่จะเอาความสามารถมาพิชิตใจคณะกรรมการเข้าเป็นสุดยอดเยาวชนแห่งปีกับ Kidsai ไทยแลนด์ค่ะ ส่วนน้องๆที่ชมอยู่ทางบ้านตอนนี้ก็ห้ามพลาดเช่นเดียวกันรีบส่งคลิปความสามารถมานะคะ ดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์และทาง YouTube แบบที่ขึ้นหน้าจอนี้ค่ะ ปิดท้ายด้วยคำคม Kidsai ของเราในวันนี้เป็นคำกล่าวของวอลต์ดิสนีย์ผู้ก่อตั้งดิสนีย์แลนด์ที่เคยกล่าวไว้ว่า ความฝันของเราทั้งหมดสามารถเป็นจริงได้ ขอเพียงเรามีความกล้าหาญที่จะไล่ตามความฝัน สวัสดีค่ะ